เนี่ยเบบี้เขาวิ่งจับ
สวัสดีครับพี่สาว
F6 อุ้มปุ๊บมันติดเลยไม่ต้องมากด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะลอง F10
อะไรนะ
เฮ้ย
ไอ้หมอไป
ขวา
พี่สาวชื่ออะไรหรอครับ
ผมยืนเฉยๆอะ
ชื่อโซดาค่ะ
เอ้า
เห็นไหมมันจะขึ้น
อันนี้แฟนพี่เหรอ
กด E
ใครใคร
ไม่ใช่หมอ คนนี้
คือหมอทำได้อย่างเดียวถูกปะ
เสื้อเหลือง
อันนี้คือ
ให้หมอไปไกลๆซะ
จะอยู่นี่เขตโรงพยาบาลคุณจะทำไม
มันจะไม่ขึ้นให้กด
โซดาเป็นหมอ
เลย
อะไรนะ
พี่โซดาเป็น
เขาจะอุ้มได้เลย
ไม่ได้ยินเลย
ตีลงไปแล้ว
พี่โซดาเป็นหมอหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นค่ะ
เพราะว่า
แล้วพี่โซดามาทำอะไรอ่ะ
มาเล่น
อย่างเป็น
แล้วพี่โซดาไม่มีแฟนเหรอ
ไปอุ้มอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่มีค่ะ
แล้วพี่โซดาไม่สนใจที่จะมีแฟน
ถ้าคนที่จะโดนอุ้มอ่ะเขาสลบ
เปย์เหรอ
เขากด F อุ้มปุ๊บก็ได้เลย
ไม่รู้
นี่เล่นคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว มากับน้องสาวอีกคนนึง
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ไม่ไปไกลๆเดี๋ยวจะคุยกันสอง
เขตโรงพยาบาลคุณก็ไปคุยที่อื่นสิคุณแม่เขตโรงพยาบาลไหมล่ะเขตสาธารณะ
ผมรู้ว่าหมอเอชาแล้วพี่โซดาเล่นคนเดียว
มากับเพื่อนค่ะเพื่อนอยู่ข้างในเหรอมั้ง
ใช่แล้วพี่โซดา
คนหัวลิงอะ
นะเปล่า
อะไรนะ
พี่โซดาสนใจมีแฟนนะ
อย่ายังเลยมีอยากมีพี่น้องอ่ะ
ใช่แล้วเราก็อยากมีพี่น้องเหมือนกันพี่โซดามีเบอร์โทรศัพท์เปล่า
มีค่ะ
ว่าขอได้ไหม
ได้ค่ะชื่ออะไรนะ
ว่าชื่ออาหลง
หลงไปไหนอ่ะ หลงไปไหน
ชอบเล่นอย่างนี้หลงไปในใจพี่โซดาไงอ่ะ
จดเบอร์นะ ติดปะอ๋อโอเคติดแล้วค่ะ
โอเคแล้วพี่โซดารอใครอ่ะ
รอเพื่อน
เอาทหารมาผมยอมแล้วครับแล้วพี่โซดาจะไปทำงานหรือเปล่า
ก็ไปทำกับเพื่อนอะเล่นคนเดียวไม่เหงาเหรอ
ไม่เหงา
อ๋อเล่นนานหรือยังอะ
ก็นานอยู่ค่ะสวัสดีครับคุณจ้า
ประชาชนครับผมมีอะไรให้ทหารช่วยป่ะครับ
ไม่เมย์ครับผมกลัวครับไปเลยครับไปไกลๆเลย
ฮะ
ผมกลัวทหารไปไกลๆครับ
โอ้โห
ลังอยู่บนหลัง
โอ้ยหยอกเล่นนะ
เอาเขานี่มาแต่ไหนอ่ะ
ไม่ซื้อครับซื้อร้านเสื้อเลย
แก๊งไหนอ่ะ
อะไรนะ
อยู่แก๊งไหนเหรอ
อยู่แก๊งพี่ชายครับแก๊งยังไม่ลงเลยผมเลยมาก่อนจะพี่โซดารอเพื่อนอีกนานไหม
สักพักอ่ะ
ใช่ไม่ว่าก็นะท่าน
มา
พอมีรถนี่ไปจัง
อะไรนะ
เปล่าตอบน้องเมื่อกี้ พอมันมีรถมันไปอย่างเดียวเลย
หมอเต้นด้วยกันเปล่า
อ๋อหมอเปิดเพลง แล้วหมอใจดีมากเลยอ่ะ แล้วหมอคาบอะไรในปากนั้นอ่ะ
หมากฝรั่ง
ใช่อ่ะทำไมก็มันใหญ่จังเลย แงะ
ถ้าหมอเหลือเกินเอาให้เลยเอา
งาม
ถ้ามันได้
ใช่หรอ
ดูดิดูท่าเอาดูท่าเอาเพลง
ว่าไงหรอเสื้อม่วง
หมอเต้นด้วยกัน
เฮ้ยนายมียานอวกาศด้วยหรอ นายมี อ๋อหมอเก็บทำไมอ่ะ
ไปซื้อเอาอันละพันเอง
เออผมขอฟังก่อนไม่ได้หรอ
อ้าวหมอให้ยืม
ผมก็มี
อ๋อไปขโมยอีกเครื่อง
อยากขโมยของไป พี่โซดามา
อาหยงมีอะไรอาหยง เอออาหลงตายแล้ว
ทำไมตายหรอ ไม่ได้กินข้าวแน่เลยแม่หมอ
หน้าโรงพยาบาลหนึ่งเคสใครก็ได้จัดให้หน่อยครับ
อ๋อ พี่โซดาจะไปไหน
ขับรถเล่น
เราไปเต้น จริง น้องโง่
ประมาณ3 เคส
ทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหลปั่นจักรยาน
มันถึงตกรถ
อะไรนะ
ไม่มาทำงานไม่มาทำงาน มีตังค์ใช้เหรอ
มี200,000อยู่ไหนอ่ะ
นะแล้วหนึ่งตกรถ
อ๋อ โอเค
ตอนแรกก็จะไม่ทำหรอก ซื้อคันนี้มามันไม่มีตังค์ละ
ปั่นจักรยาน show off ก่อน
ไม่หน่วงอ่ะในเซิร์ฟในตลาด
ก็หน่วงอยู่นะ
ต้องออกมาข้างนอกข้างในมันหน่วง
ขอเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวทักไปขอเล่นแป๊บนึง
โอเคโอเค
ค่ะ
พี่โซดา
ว่า
พี่ไปแล้วเหรอ
อ๋อใช่ว่าจะไปฟาร์มกับเพื่อนอะ
โอเคครับ
โอเคค่ะไว้เจอกันค่ะ
ครับผม
สาว พี่สาวฮะ
ค่ะ
พี่สาว มันตกฉลามยังไงอะพอรู้ไหมอะ
อะไรนะ
ตกฉลามยังไงอะ
ยังไม่เคยตกเหมือนกันเลย
อ้าวโอเคฮะ
ค่ะ
ยังไม่เต็มจริงเหรอ ต่อยจะเท่าน้องได้เปล่า
ต่อยกันซะงั้น ทำไมต่อยกันน่ะ
เขาบอกว่าเขาจะขโมยแมวหลังพี่สาวน่ะ
ขโมยไม่ได้เลย
เออถ้าน้องเคยคืบหลัง พี่สาวครับฝากเขาไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
เอาเงินมาก่อน พูดเล่นพูดเล่น หมอมาแล้วนี่
ไหนหมอมาแล้วไป
อะไรนะ
เรียกสองรอบแล้วเนี่ยหมอไม่มาเนี่ย
หมอต้องปล่อยเหลือ10 นาทีหมอค่อยมา
แล้วมั้งไม่ตำรวจ
เลยจะไปส่งหมอแล้วก็
ไปไหมอ่ะ
ไม่รู้หมอมายังอ่ะเขาคนเรียกสองรอบ เนาะ
ฮัลโหล
ไปดับ
เอออยู่ตรงที่โพเซตอะ
ฮะทำไมอยู่โพเซตอะ
ไม่รู้ขับรถเล่น
อยู่ตอนนี้อยู่หอยแล้วอะ
อ๋อเหรอโอ้ไกลเลย ไม่ขับรถแล้วมันหลุดไง เดี๋ยวรอแถว
ตอนแรกนึกว่าจะตกเขาตายแล้ว
อ๋อ โอเคขับรถเล่นก่อน
โอเค
ค่ะ
ขอนอน เหมือนกันนะ
airdrop ป่ะครับ airdrop ครับคุณตำรวจพี่สาว airdrop ไหมครับ
ไม่ไปค่ะ
ฮะ
ไม่ไปค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ตำรวจอยู่ไหนวะ
ตำรวจนอนอยู่ข้างใน
โอเคครับผม
อะไรนะ
แม็กรถครับแม็กรถ
อะไรนะ
แม็กรถ
แม็
แม็กรถ
ไม่มีอ่ะมีแต่ฝากระโปรง
โอเคครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีรถไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใครมีรถเลย
ทำไมหรอ
ผมจะไปเปลี่ยนชุดอะแต่ผมรถผมมันโห ไม่มีรถอะรถมันพังหมดแล้วอะ ไม่มีตังค์ไปเบิกด้วย